สวัสดี FC พี่น้องยามมื้อแลงครับผมวันนี้ก็มาหาเลาะยิงนกครับผม นี่มาพอปลาครับพี่น้อง นี่ครับ ปลาน็อคน้ำพี่น้องนี่ครับผม ปลานิ่นเนี่ยเป็นฝูงครับผมทางนู้นก็มีครับผม นี่ วันนี้ว่าอ่างเก็บน้ำได้พี่น้อง นี่ครับ ปลาน็อคน้ำพี่น้อง ขี่รถมาหาเลาะเล่นครับผมยามมื้อแลงครับผมเพื่อสิได้กับแกล้มครับ ปลาน็อคน้ำพี่น้อง คุณครับ ลอยหัวเต็มเลยครับผม บ่ได้เอาปืนยิงปลามาพี่น้อง คุณครับเป็นฝูงเลยครับผม เดี๋ยวสีใส่สโคปซ่องให้เบิ้งพี่น้อง ปลาน็อคน้ำครับ หลายอยู่ครับผม ใส่ประมาณฝ่ามือฝ่ามือเนี่ยพี่น้อง เมื่อคืนฝนตกหลายครับผมน้ำมาลงอยู่ทางนี้พี่น้อง ครับผม บวนนู่นครับผมปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บพี่น้อง พี่น้อง ลอยหัวอยู่นะครับผม ตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้อง ตัวฝ่ามือครับผมกำลัง ใส่ปลาเกลือครับใส่ปลาเค็มครับพี่น้อง กำลังดีเลยครับ ดูครับผม นี่ฝูงหนึ่งครับผม ดูทางโน้นอีกฝูงหนึ่งเลยพี่น้องนู่นครับผม ลอยไหลประมาณ10 กว่าฝูงนะพี่น้อง ทางนู้นก็มีครับผม นี่ครับ ไม่ได้เอาปืนมาพี่น้อง คัน เอาปืนล้มยิงอะ เดี๋ยวต้องลงน้ำไปเอาอีกครับผมน้ำลึกครับผม ถ้าคันว่าใส่เป็น ปืนยิงปลาครับพี่น้อง สบายเลยครับผมระยะนี้ครับ ประมาณ15 เมตรครับผม20 เมตรครับพี่น้อง ระยะกำลังเลยครับผม ดูครับปลาน็อคน้ำครับพี่น้อง กำลังเลย พี่น้อง ต้นก็มีครับผมนี่ครับ นี่พี่น้อง นี่ทางนี้ก็มีนะพี่น้อง นี่ครับน้ำไว้ๆเนี่ยครับ ระยะกำลังทำการเลยพี่น้อง เดี๋ยวกลับบ้านก่อนครับพี่น้องไปเอา ปืนยิงปลามา เลือกยิงใส่สวยๆดีกว่าพี่น้อง โอ้ มาพอทำเลดีครับผมได้กับเกมอีกแล้วพี่น้อง โอเคครับ ไปก่อนได้พี่น้อง โอเค บรรยากาศยามมื้อแลงครับผม5 โมงกว่าแล้วครับ บรรยากาศดี เจอกันไหมพี่น้อง นกบ่มีให้ยิงครับผมเดี๋ยวมายิงปลาดีกว่าครับ <laughs> ไปก่อนนะครับผม